หล่ำพี่หล่ำมาถึงยังพี่พี่หล่ำทันปะพี่หล่
ในดอกยี่สิบสองครบเหลือพี่หล่ำ
แกแล้วแกไปไหนเนี่ยแกเข้าวอลมาแล้วแกไม่ไม่พูดไม่จาเลยเนี่ย
ไม่เล่นเหรอแกเรา
สี่คน
แบบขับรถอยู่เปล่า
อะไรมีอะไร
เป็นแกได้ไหม
ไฟพังหรือเปล่า
อืม
อะไรอ่ะ
เห็น skin ไหมพี่มันบัง
ถึงจริงนะ
เออวะ
ป้ามีคนที่ชื่อที่ชื่อเก่ารัดฝั่งนู้นเขาบอกว่าป้าสีผมฟ้าเฉียว
เออถ้า airdrop มี
ฮะคืออะไรนะ
ใส่ป้าต้องจัดอ่ะ
เอาแก้มก้นมาด้วยเหรอ
มันมันไม่อยู่กับที่แน่ไม่ได้อยู่
ผม สีฟ้าป้าเฉียว
เสี่ยวอะไร
เขาบอก
ใคร
ยิ่งยิ่งยิ่งคนที่ชื่อเก่ารัดอ่ะเขาบอกหนูเขาซื้อมูซา
เอ้ยไม่ใช่ดิอยู่ข้างๆรถ
ไม่รู้จักอ่ะ
ป้าต้องจัดการเลย มาถึงยังอ่ะหนูยืนอยู่คนเดียวอ่ะหนูเหงาอ่ะ
นี่ใครนี่
ไหนอ่ะ
เราไปแอบย่องตรงนั้นปะ
ลงมาเล่นด้วยเหรอเนี่ย
หยุด
แล้ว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 นี่ต้องจับคู่ไหมเนี่ย
สามคนทำไมเราไม่ไปลูกห้า
ไม่ต้อง
เออทำไมไม่ไปลูกห้า
หนูมาลูกแดงอ่ะ
โอ้โห
หนูก็
เขาไม่รู้หรือเปล่าว่าลูกแดงมันต้องเล่นกันทั้งแก๊งอ่ะ
น่าจะต้องรู้แหละ
หนูว่าเขาอยากจะฝึกแต่มันไม่น่าจะได้ฝึกนะ
เขา
สาม
เขาเข้ามาเขาเข้ามาแล้ว
ต้อง
มีราคาป่ะพี่คิง
ต้อง ต้องจับไหมคู่น่ะหรือไง
ไม่ต้องจับอ่ะป้าป้าไปเจอกันก่อนเลย
เอ้ยเดี๋ยวอ่ะมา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 
มามาเก้าเก้าเก้าวีแล้วมามามา
ไม่ไม่อ่ะมึงมึงฟังนะเว้ยมึงมึงฟังกูฟังกูอ่ะเดี๋ยวมึงมึงเล่นขวานะเว้ยแต่ว่าเออมึงเล่นซ้ายแต่มึงชุบขวานะเว้ยอันนี้เข้าใจกันปะดึงออกมาชุบขวานิดนึงอ่ะเพราะขวามันมีพ็อปซ้ายมันไม่มีพ็อปเว้ย
ยี่สิบสอง ใช่ปะ เข้ามาแล้ว
รู้เรื่องนะมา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  มารอเขาดันมาเลยรอเขาดันมารับเลยรับเลยรับต้องเสาไฟรับเลยเนี่ยรับเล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 ยเนี่ยรับซ้ายเลยรับซ้ายหมดเลย
สวนจัดสวนจัดตายอีกตายอีกตายอีกเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
อ้ออะไรอ่ะ
ตายตายเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เขาตายเยอะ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 
มาถึงโดนปาดเลยไอ้เฮีย
สวยเพื่อน
เกิดรอบที่สองมักจะโหดเสมอเว้ยเฮียมาโอ้ยหัวแม่งโคตรแข็ง หัวเพื่อนกูตียังไงก็ตาย มันมีวิธีไหมวะ
กลับมาเล่นตรงกลางอย่าแยกเล่นเบต้าเบต้ากลับมาเล่นตรงกลาง
ไปตรงกลาง
มันมีวิธีไหมวะ
เขาหน่อยบีบเขาหน่อย
ขวา
กลางไฟหน่อยเอากลางไฟหน่อย
เอาเอาวิ่งวิ่งวิ่งวนไปไหน วิ่งวนไปไหน
ตายอีก
ไอ้เหี้ยตีเต็มหัวแม่งไม่ตาย เพื่อนกูสะกิดนิดเดียวแม่งตาย เนี่ย กูว่าไม่ใช่ละ
ตามมาหน่อยป้า
ไอ้ยี่กูแทรกตีข้างหลังแม่งหลังหลังยังแตกอ่ะบางทีอ่ะ กูตีเต็มหัวแม่งแม่งไม่ตาย ของมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กลับไปกลับไปกูบอกให้กลับไปกลับไปกูเล่นเอง อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ
โอ้โหลงรูไปได้ไปก็ได้
แม่งตายแยก
ไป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 
มึงกลับเลยกูไปแยกแล้วฝั่งหนูมีเพื่อนชุบ
ซบซบไปซบไปคนนี้
ขอบูทขอบูท
เฮ้ยเอดีเพื่อนหน่อยเอดี
ชุบไปชุบไป
เปลี่ยนไม้เล่นดิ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 
เปลี่ยนไม้มาค้ำเปลี่ยนไม้มาค้ำ
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้มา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 เล่นร่วมกัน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 
มีใครมีใครแล้วมีใครแล้วมีใครแล้ว
เปลี่ยนไม้เยอะ
ไอ้ดีดึงเพื่อน
เล่นร่วมกันกูค้ำให้กูค้ำให้กูค้ำให้
ดึงเพื่อนขึ้นมา
เล่นร่วมกันเล่นร่วมกันกูค้ำให้
เคลียร์ตรงนี้ก่อนมึงเคลียร์ตรงนี้ก่อนมึงเคลียร์ตรงนี้ก่อนพี่พี่รวยตายพี่รวยตายพี่รวยตาย
ตายตายตายเนี่ยกูตีข้างหลังหัวตายแม่งหันหน้ามาเต็มหัวกูไม่ตาย
ตายตาย
เนี่ย เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลย
แคนแคนก็
รีเรื่อยๆมึงรีเรื่อยๆเลยรีเรื่อยๆเลย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วพี่
รีไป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 ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ไม่มีแพ้ไม่มีแพ้ยังมีเสียงกู
ไอเดอร์ไอเดอร์เอาไอเดอร์หน่อยซ้ายมือ
ตายพี่แชมป์ใจเย็น
เล่นเล่นใจเย็นแบ่งมาเล่นตรงกลางหน่อยแบ่งมาเล่นตรงกลางไฟ
กูชุบอยู่กูชุบแล้ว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 ไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเอาเพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมาหน่อย
รีเพื่อนดิมึงรีเพื่อนดิ
รีบไปอีกรีบไปอีกรีบไปอีกรีบ
ไปดูชุบดิไปดูชุบดิ
ไกลไกลไกลชุบ
หมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
กูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่ตัวซ่าจะหมดแล้วตัวซ่าจะหมดแล้วไอ้ดีรีขึ้นมาอีกรีขึ้นมาอีก
ชุบหน่อยไปชุบหน่อย
ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
แล้วแคนเลยแคนเลยชุบตายตายตาย
ไอ้ดีดึงเพื่อนขึ้นมา
ชุบไปแล้วนะชุบไปแล้วนะชุบไปแล้วชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
ชุบไหน
ชุบหัวดำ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 ไปแล้วชุบหัวดำไปแล้ว ชุบหัวดำไปแล้ว เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ใครแล้วใครแล้วใครแล้วดึงเพื่อนขึ้นมา
ตาย ตายตายเฮ้ยแม่งสุดท้ายก็โดนแต่หัวเพื่อนอยู่ดีไอ้เหี้ย
ชุบหน่อยไปชุบหน่อยไปชุบหน่อย
ค้ำไปพี่ค้ำไปค้ำไป
ใครมีเอดีมึงรีเพื่อนหน่อยกูรีไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
ไปดูชุบหน่อยไปดูชุบหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยมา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 กูยัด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 
เชียงหายแล้วเชียงหายแล้วเชียงหายแล้ว
ยัดกูหน่อยยัดกูหน่อยจะตายจะตายจะตาย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เจ็บมากเจ็บมากตาย
ตาย
เชียงหายแล้วเชียงหายแล้วเชียงหายแล้ว
ยืนให้ยืนให้ยืนให้ปิดดิปิดดิยืนให้ยืนให้
มามายัดยัด
ตามปิดหน่อยตามปิดหน่อยยืนให้ยืนให้
ชุบเพื่อนหน่อย
ตาย
น้อยใหญ่เพื่อนนอนใหญ่เพื่อน
อย่ากับกูหน่อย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 เฮ้ยยัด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 
อย่ามาอ่อนอย่ามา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 
โอ้โหแทงขัดกูอีก
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยซาซ่าเพื่อนหน่อยซาซ่า
ดูบันไดด้วยมึงจะมึงเล่นใจเย็นมึงดูบันไดด้วย
เชียงหายแล้วเชียงหายแล้วเชียงหายแล้ว
อย่าปล่อยเพื่อนนอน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 
มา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 
ยัดหน่อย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 
เล่นอีกเล่นอีกเล่นอีกอย่าไปอย่าไปอย่าไปเล่นกับกูเล่นกับกู
สวยยัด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 หน่อย
ไปยัดไปยัดไป
สวยมึงรอตัวเกิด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 รอตัวเกิดรอตัวเกิด
ตรงกำแพงนี้กลับไปเล่นตรงกำแพงนี้ทำให้กลับไปเล่นตรงกำแพงให้หมด
ลีนี่ก็จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ตายเอกตายเอกตายเอก
โอ้ยเย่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 อะไรเหี้ยอะไร
ไม่ ตายยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังอยู่กูยังมีหายลมหายใจเล่นไป
ตาย
ลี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 
เฮ้ยมันตายเยอะมันตายเยอะ
เรื่อยๆเอดีไม่หมดเรายังรีได้เว้ยเขารีได้เราก็รีได้ รีเรื่อยๆรีเรื่อยๆสวยกูช่วยกันเอง
ลีเชื่อลีเชื่อลี
รีเรื่อยๆมึงรีเรื่อยๆเขาจะหมดแล้วฟังกูเอดีไม่หมดรีเรื่อย
เอ็กดีมองเพื่อนเอ็กดี
มึงมองเพื่อนเยอะๆก็น้อย
เสียงกูรับกู
มึงมา
กูสงสารเสียงคอผู้หญิงว่ะโอ้เนี่ยโมง
ตายตายตายฮะเฮ้ยมาฝั่งนี้หน่อยมาฝั่งนี้หน่อยมาฝั่งนี้เขาตายบ่อยเว้ยไอ้ดีเขาจะหมดแล้ว
เฮ้ยจะลำทำไมอ่ะมึงจะลำทำไมอ่ะเฮ้ยมึงจะลำทำไมอ่ะ
ชูไปเจดิชูไปเจดิไหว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 
ชุบเพื่อนไอ้เดมชุบเพื่อนไว้เดมชุบเพื่อนไว้
ตื่นมาหยิบไม้มาค้ำตื่นมาหยิบไม้มาค้ำตื่นมาหยิบไม้มาค้ำ
พยายามชุบ
เฮ้ยพี่ชุบใครอะพี่ออน
ตื่นมาหยิบไม้มาค้ำตื่นมาหยิบไม้มาค้ำ
เล่นกับเพื่อนกลับมาเล่นกับเพื่อนอย่าเล่น
หยิบไม้มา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 
ตายเอง
หยิบไม้มาหยิบไม้มาหยิบไม้มาชุบไปชุบไป
เก่ามึงชุบเพื่อนดิปิดไม่ได้ก็อย่าฝืนเป็ดเว้ย
ชูไปเจดิไอ้เก๋าเอาไอ้เจก่อนไอ้เก๋า
ตาย
ตายตาย
หาเพื่อนหน่อยเพื่อนตามไหนดู
ตายตายอีกตายอีก
ไอ้กีรีเพื่อนเยอะๆไอ้กีรีเพื่อนไปไอ้กีรีเพื่อนไปไอ้กีรีเพื่อนไปไป
ไปไปไป
ตาย
ไอ้กีรีไป
ตายอีก
เพื่อนจะหมดแล้วไอ้ดิมชุบเพื่อนไอ้ดิมชุบเพื่อน
ยังไม่หมด
เอา ไอ้เหี้ยหัวทองนี่ใครเนี่ย มึงไม่จุ่มเรา
เอดีเหลือเยอะ
กูรีได้เรื่อยๆอ่ะเอดีกูยังไม่หมดกูรีได้เรื่อยๆเอดีกูยังไม่หมดเว้ยกูรีได้เรื่อยๆมา รีไปรีไปรีไป รีไปรีได้เรื่อยๆ
ไปสอนแล้วชุบไปสอนแล้วเอ้ยชุบไอทีดิ
ชุบเพื่อนเยอะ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  ชุบเพื่อนเยอะ
อย่าไปตายแยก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 
เชิญชุบเชิญชุบเชิญชุบ
กลับไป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 ไปกลับไปกลับไปมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
มึงขึ้นไปเล่นด้านบนขึ้นไปเล่นด้านบนไอ้ ลีช่วยลี
มามามาค้ำมามามา
กูตายไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไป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 
เกิดมามาค้ำเกิดมามามาค้ำเกิดมามาค้ำทุกคนบอกต่อหน่อยเกิดเกิดมามามาค้ำตรงบันไดเพื่อนตายตรงบันไดเพื่อนตายตรงบันไดเพื่อนตาย เกิดมามามาค้ำเกิดมามามาค้ำ
ช่วยไปแก้หน่อยช่วยไปแก้หน่อย
เอ็กดีลงไป
คิดบ้านหน่อยเว้ยคิดบ้านหน่อยตาย
เอ็กดีลงไป ตาย
ตายตายตายตรงกูตายเยอะจัดเลย
เอ็กดีลงไป
ตรงกูตายเยอะมากมึงรีเพื่อนมา ตรงกูตายเยอะมากมึงเล่นไปเลย
เพื่อนเอ็กดีรีเพื่อน
เอดีเขาเริ่มหมดแล้ว
โอ้
เอดีเขาเริ่มหมดแล้ว
กูตายอะไรเนี่ย
เอดีเริ่มหมดแล้ว
ไม่หมดเลยตายตายตาย
เล่นไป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 
กูตายอะไรอ่ะกูยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
แล้วนะช่วยเจแล้วนะเล่นไปที่เหลือมึงเปลี่ยนไม่
กูดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ช่วยแชมป์หน่อยก๊อตมึงเห็นเปล่า
ไม่มีตายอีกเอดียังไม่หมดอ่ะชุบไปดิเอดีใครยังไม่หมดชุบไปดิ
เอามาดิเดี๋ยวมาดิกูชุบให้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 
ไปจะไปจะไป
เรื่อยๆมึงชุบเรื่อยๆชุบเรื่อยๆ
ไปเล่นไปเล่นไปมึงได้มึงได้ฟังเสียง
เอดีใครยังไม่หมด
ชุบพี่คิงแล้ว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 
ตาย
ชุบพี่คิงแล้ว
ซอยได้ที่เราจากพวกเราเลย
ชุบพี่คิงแล้วชุบพี่คิง
ไหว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 แล้วไหวแล้วตายตายอีก
มึงมาเล่นด้วยกันยัดยัดไปยัดไปมึงมาเล่นด้วยกันมึงมาเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันยัดไปเลยยัดไปเลยได้มาได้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  ยัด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 ดิ ยัดดิตาย ไอ้เหี้ยไหวแล้ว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 
มองเพื่อนอีกเอบีชุบเพื่อน
มาดิ
ชุบเพื่อนอีกนะครับ XD
สวยมึงขอ
ยัดไปยัดไปยัดไป
ตายเยอะมากตาย
เอาเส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 พี่
เลยก็ได้
ตาย สวยพี่ชอน พี่ชอนรีดีจัดเลย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย พี่ชอนแกควักอาวุธเพื่อนเห็นปะวะ แยกมาตายด้วย สวยสวยสวยเบลเห็นเบลเห็นเบลเห็น
เห็นแล้วพี่ชอนเห็นแล้วพี่ชอนเห็นแล้วพี่ชอนพี่ชอนหน่อยชุบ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 พี่ชอนหน่อยดึงเพื่อนดึงเพื่อนขอบใจเย็นขอบ ค่อยๆตีขอบ
กลับไปเล่นกลับไปเล่นกลับไปเล่นในไฟกลับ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 
กลับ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 
พูดอยู่ช่วยไปเจ๊อยู่ช่วยไปเจ๊อยู่ใครพูดด้วย
กลับมากลับมากลับมาเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ตายสองคนเลยตรงนี้เพื่อนตายสองคนเลย
กูชุบไปแล้วกูชุบไปแล้วกูชุบไปแล้ว
พี่ชุบพี่คิงเอ๊ะใช่เหรอพี่ชุบพี่คิงเหรอ
ไม่ใช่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 กูไม่ได้ชุบพี่คิงกูไม่ได้ชุบพี่คิงกลับไปเล่นตรงกลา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 งเฮ้ยออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย กลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลางเสียงเขาไม่มีแล้ว เสียงเขาไม่มีแล้ว
ตาย
เดียวเพื่อนเดียวเพื่อนดิ
กูชุบแล้วกูชุบแล้วข้างล่างกูชุบเฮ้ยใครมีไอดีมึงชุบไปใครไม่มีไอดีเล่นไป
สวย
กูชุบแล้ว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 กูชุบอยู่กูชุบอยู่มาเล่นข้างล่างหน่อยลงมาเล่นข้างล่างหน่อยลงมาเล่นข้างล่างหน่อยเอาชุบฟรี ลงมาเล่นข้างล่างหน่อย
ลงมาเล่นข้างล่าง
เฮ้ยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ตาย
แล้วเราคุยกัน ตาย แล้วคุยกันแล้วเราคุยกัน
ตาย
แล้วเราคุยกัน แล้วเราคุยกันแล้วเราคุยกัน
จะหมดแล้ว
ไปไป
มันจะหมดแล้ว
เดี๋ยวกูชุบเองเล่นไป
มันจะหมดแล้ว
ไปไป
เล่นไปเล่นไป
มันจะหมดแล้วเฮ้ย
ไหวไหวมึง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 ไหว
พ่อมึงถีบกูตาย
หมดแล้ว
ชุบไป
ตายเยอะตาย
ดีเขาหมดแล้ว
เขาอยู่ในซอกเขาชุบในซอก
มึงถีบกูตาย
ตาย
ข้างบนเยอะนะข้างบนเยอะนะข้างบนเยอะนะข้างบนเยอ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 ะ ตีตีระวังเพื่อนด้วยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วตายตาย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเขาจะหมดแล้ว
เป็นตัวโยกไอ้นี่
มายัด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 
เปลี่ยนมีดให้หมดเปลี่ยนมีดให้หมดเปลี่ยนมีดให้หมด
ไหวแล้วน้องไหวแล้วน้อง
ไอ้นี่มึงเล่นคุยกัน
ขอบคุณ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 ตายตาย ยัดไปจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เรือเลยน้องเรือเลยน้อง
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
ยัดหน่อยยัดหน่อยยัดหน่อยบังบังเอาบัง
ของหมดแล้วของหมดแล้วไซต้าของ
เอาบังเลย
ยัดอีกยัดอีกยัดอีก
ตาย
มามากูรับตัวอยู่แต่กูพูดได้เล่นไปเล่นไปเล่นไปไอ้นี่อ่ะเบอร์ชุบต่อตายอ่ะเบอร์ชุบอีกอ่ะเบอร์ชุบอีกอ่ะเบอร์ชุบอีก
มีกูร้านจัด มีกูร้านจัดเลย
ยัดคุยกันด้วยยัดคุยกันด้วยยัดคุยกันด้วยสอง
มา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 
มาสองสอง
เดี๋ยวไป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 
ยัดยัด
ตาย เอาต่อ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 
ยัดไปยัดไป
ตายไอ้เหี้ยมีกูร้านจัด
ยัดไปยัดไปยัดไปเหลือเหลือเสือก่อขาว
เอาพี่รวยเอาพี่รวยเอาเอาเอาพี่รวย
ไปยัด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 ไป
คุยกันคุยกัน
จะตายจะตาย
ยัดยัดหน่อยข้างล่าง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 
เสียงหน่อยมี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 เสียง
จะหมดแล้วจะหมดแล้วยัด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 
บอกด้วย
ยัดเลยยัดเลยน้องตายไอ้เหี้ยไหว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 
เขาหมดแล้วเรียกกำแพงเรียกกำแพงนายใจเย็น
เอาเพื่อนไปเหลือเพื่อนไปชุบหน่อยยัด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 
สวยสวยตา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 ย
ยัดไปยัดไป
หาเพื่อนอีกหาเพื่อนอีกหาเพื่อนก่อนมึงหาเพื่อนก่อนไอ้นี่ใครมีไอดีชุบ
จะตายจะตายจะตาย
ชุบที่เลี้ยวไว้ชุบที่เลี้ยวไว้เล่นไปเล่น ไปเล่นไป
ยัดหน่อยยัดหน่อยยัดหน่อยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
เล่นไปเลย
ทีบดีทีบดีทีบดี ยัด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 เอามาเลย
ตายเยอะมาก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 ช่วยยัดหน่อยช่วยยัดหน่อยช่วยยัดหน่อย
ยัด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 ตาย
ตายตาย
ลีหน่อยลีหน่อย ลีหน่อยลีหน่อยลีหน่อยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
เพื่อนหาเพื่อนอีกหาเพื่อนอีก
ชุบอีกหาเพื่อนชุบอีกหาเพื่อน
กูชุบพี่รวยไปแล้วกูชุบพี่รวยไปแล้วกูชุบพี่รวยไปแล้ว
ชุบชุบชุบ
ตายไหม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 
กูเล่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 กูตาย
ตายเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเอดีหมดแล้ว
เพื่อนมาซอมีไอดีไหมซอ
เขาเรียกข้างบน
ก่อหมดแล้วว่ะไอ้เหี้ยก่อหมดแล้วว่ะชุบเองเลยชุบเองไปเหลือเหลืออันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว เหี้ยของหมดเลยไว้สัส
ไอ้กูชุบไปแล้วกูชุบไปแล้ว
ไอ้ดิวหมดแล้วนะไอ้ดิวหมดแล้วนะ
กูเหลือหนึ่งอันเอดีมาเหลือหนึ่งอัน
ใครมีชุบเลยใครมีชุบเลย เล่นหน่อย
เดี๋ยวชุบให้
มาพี่เล่นเล่นเล่นกับผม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 ยัดยัดพี่รวยพี่รวยยัดพี่รวยยัดตาย
บนตึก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 
เอาดิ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 
อย่าไปเลย อย่าไปเลยปัดให้ปัดให้
ถีบไม้กูถีบไม้
เก็บมากเก็บมาก
ยัดไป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 
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วจะตายแล้วกูเนี่ยจะตายแล้ว
ตาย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 
อย่าไปอย่าไปเลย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 
โทษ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 สวย
สวย
เขาจะตายเขาจะตายเขาจะตายคนนี้
เฮ้ยใครมีดีใครมีดีชุบหน่อยใครมีดีชุบหน่อย
กูวันสุดท้ายแล้วกูวันสุดท้ายแล้วกูปล้นมาเหมือนกัน
จบไปได้จบไปได้
จะตายจะตาย
ไม่ไม่เบลตื่นขึ้นมาไปหมดแล้ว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 
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวได้ลูกอม
กูไม่มีอะไรเลยกูหมดทุกอย่าง
ฮัลโหลฮัลโหล
เจาะหมดเพนหมด
ชุบเขานะ ห้าห้า
ก็หมดเอ้ยหมด เสียงกูหมดแล้วเนี่ย
พี่คิงพี่คิง
ชุบอย่าปล่อยศพนะพี่เพื่อน
ไอกาเซล
คนอ่ะ
กาเซลอ่ะ
ผมลง
เอาออกไปเอาไปสองคน
ตอนนั้นน่ะกูไม่ได้ปล่อยศพมึงละ
โอ้ยเหี้ยเหนื่อยชิบหาย
ไอ้ซอไอ้เหี้ยเพื่อนเราออกวงไปสี่คน
สี่คนเหรอ
ใช่
สี่คนเรายังชนะนะ
ฮัลโหลของ
ไม่
ไปบ้านนะ
กูว่า
ไม่มีใครเก็บผมเก็บไปบ้านนะ
กูว่า มีดมีดใหม่โคตรเห็นผลเลยมึงเห็นพวกกูเบิร์ดกันปะไอ้เหี้ยเบิร์ดแป๊บเดียวก็ตายแล้วอ่ะ
ตรงโซนข้างบนน่ะ
เบิร์ตตายยังเพื่อน
กูไม่เล่นไม้หรอกไม้ไม้กูเล่นไม่ออกเลยอ่ะเล่นมีดกูเล่นออกจัดอ่ะ
กลางไฟกลางไฟวิ่งเก้าสิบไอ้ที่ไม้โคตรออกอ่ะ รื้อเป็นรื้อ
เชี่ยโคตรจะมัน
อมหน่อย
พี่ลำค้างป่ะพี่ต่อผมว่าผมเลี้ยงเลือดแล้วนะ
ใครรถบ้างไหมขอกลับด้วยไม่มีรถ
ฮัลโหลข้างบ้านด่ากูแล้ว
กู
ด้วยไม่มีรถ
กูยัดกูยัดไปด้วยกูก็พูดไปด้วยอ่ะตัวไอตัวเอ็นกูไม่ปล่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวบอกให้
อ๋อเราอ๋อนี่ไงนี่ไงนีออนกับกระซอนีออนนีออนกับซอ
มีกลับแล้ว
ของเบิร์ดไอ้เหี้ยคุ้มป่ะนี่
หมดทุกอย่างอ่ะไอ้เหี้ยลืมเสียงได้ตอนเนี้ย
แต่หนุกแต่หนุกแต่หนุก
มาหน่อยพี่ชอน
มึงชนะมึงก็เลยหนุกเว้ยถ้ามึงแพ้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ผัดกันลุก
นีออนขึ้นมาเปล่านีออน
มาพี่ซอแล้วอ่ะ
ใคร
มึงเรียนกันดีมึงเรียนกันดีนี่ชื่นชมเลยมึงเรียนกันดี
เออพี่ชอนไปคันนั้นแล้วใช่ไหมพี่
ดีนะไอ้เหี้ย position ตรงเนี้ยพ็อปมันเยอะ ถ้าเป็นพ็อปน้อยๆนี่กูว่าไม่เหลือ
กูจะบอกให้นะ ตอนต้นไฟอ่ะ มึงมีสี่ห้าคนอ่ะมึงวิ่งแยกกันสองฝั่งเลยนะเว้ยมันมีแบบวิ่งออกไปชุบว่ามึงมึงเชื่อใจเวลากูสั่งหน่อยดิวะไอ้สัตว์เวลากูสั่งให้ไปตรงไหนมึงก็มึงต้องเชื่อใจดิวะ ไม่ใช่ว่าแบบไอ้เหี้ยมึงมึงมึงยังแบบยังแยกออกไปชุบอีกที่นึงอยู่อ่ะกูรู้ว่าวิ่งไปมึงไม่มีคนก็จริงอ่ะแต่ผลสุดท้ายเป็นไงมึงก็โดนปิดกันหมดเว้ย เล่นเล่นใช้สมองหน่อยน้อง
เป็นกำลังใจให้เสียงพี่นะครับ
โอ้ย
โลเฮีย
เสียงไม่มีแล้วอ่ะแป๊บนึงเซ็ตของมัน
ไปดูใน stack มันบอกตีผมตีไปสามสิบแปดหัว
เมื่อกี้นะ
มันจ้า
เออใน stack มันบอกอ่ะ
ใช่เหรอสามสิบแปดหัวเลยเหรอ ไฟเมื่อกี้อะนะมึงลั่นยังวะ
เอ๊ะแต่กลางไฟ damage ไม่เข้าผมเลย
ตัว bug ปะเนี่ย
ไม่ไม่ bug แต่ผมก็ตายอ่ะ
แล้วบ้าน จี ซี เป็นของสภาเหรอน่าจะเดี๋ยวน่าจะผมว่าน่าจะมีชิงชิงบ้านใหม่ คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะต้องมีชิงบ้านใหม่อยู่แล้วครับเพราะว่าแก๊งแก๊งละละแก๊งใหม่เขาก็มาเยอะ แล้วก็ตอนเนี้ยแก๊งแก๊งเก่าๆอย่างร้อยโลอย่างกาเซียสอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขา เขาไม่ได้อยู่แล้วไงแล้วแล้วบ้านมันก็แบบว่า บ้านมันไม่มี